ที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีจุดประทีปเพื่อสันติภาพโลกค่ะ ภายในงานพระอาจารย์บุรินทร์ ฐิตกุสโล และกัลยาณมิตรภัทร อินลาภ ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานจุดประทีปเพื่อสันติภาพโลก ก่อนที่แขกผู้มีเกียรติจำนวน 3 ท่าน ได้กล่าวถึง World Peace ไว้ดังนี้ ในการที่จะทำให้สันติภาพเกิดขึ้นในโลกนี้ เราควรต้องเริ่มต้นที่คนรอบข้างตัวเราเอง ลองหันไปดูคนข้างๆเราซิว่าเขาต้องการให้เราช่วยอะไรบ้าง การช่วยเหลือกันในสังคมจะเกิดความสงบสุขได้ ส่วนในแง่ของศาสนาคริสต์ เราก็ต้องรักและช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เราสร้างสันติสุขในสังคมเล็กใกล้ตัวและขยายไปสู่โลกได้ จากนั้นพระอาจารย์บุรินทร์ ฐิตกุสโลได้นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรภัทร อินลาภ จะได้กล่าวนำก่อนจุดประทีป พร้อมกันนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้ร่วมงานทุกท่าน ได้ร่วมกันจุดประทีปเพื่อสันติภาพโลกพร้อมกัน นอกจากนี้นะคะยังได้หลับตารวมใจ แผ่เมตตาก่อนที่จะถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันในวันนี้ค่ะ